เริ่มแล้วนะ
เริ่มแล้ว สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่งเนาะค่ะ ก็สิมาเฮ็ด อันนี้จะเป็นแหนมเห็ดนางฟ้า อันนี้ก็สิเป็นเห็ดนางฟ้าที่เฮาเตรียมไว้แล้ว เห็ดนางฟ้านี่เฮาก็ซื้อมานี่ล่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกเอง เฮาก็สิมาตัดขาเห็ดนางฟ้าออก อันใดที่มันแก่ แต่ว่าเห็ดนางฟ้าที่เฮาสิเอามาเฮ็ดแหนมนี่ เฮาก็เอาดอกบานแหน่เด้อค่ะ นี่ มันก็จั่งสิได้เนื้อได้หยังของเห็ดนางฟ้า เพื่อให้มันเข้ากับเครื่องปรุง เฮาก็มาตัดขาออก เลือกเอาเฉพาะส่วนที่อ่อน พอเฮาตัดขาแล้วเฮาก็สิเอาไปล้าง ล้างแล้วแล้วเฮาก็สิเอาไปนึ่ง นึ่งให้เห็ดนางฟ้าสุก หลังจากนั้นเฮาก็จั่งสิเอามาสับให้ละเอียด เอามาปรุงเพื่อเฮ็ดเป็นแหนม อันใดถ้าเกิดว่ามันอ่อนที่เฮาบ่ต้องตัดขาออกหลาย เฮาก็เลือกออก ขาแก่เฮาก็เอาออกไป รสชาตินี่บอกได้เลยค่ะว่า รับรองแซ่บแน่นอน ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เฮ็ดกินได้ง่าย ผู้ใดมักกินแหนมนี่ก็ลองเอามาดัดแปลงเฮ็ดกินเบิ่งเนาะ มันก็บ่ได้ยากหยังเด้ มันก็คล้ายๆ กันกับแหนมหมูแหนมหยังล่ะค่ะ เพียงแต่ว่าเฮาเอาเห็ดมาเฮ็ดซื่อๆ นี่อันอ่อนจั่งซี้เฮาก็บ่ต้องตัด เฮาก็เลือกไป กำลังพอดีเลยเห็ดก็ได้ แหนมเห็ดนางฟ้า เดี๋ยวก็ขอตัดขาเห็ดให้แล้วก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิได้เอาไปล้าง ได้เอามานึ่ง เพราะว่าตอนนี้เฮาก็เตรียมหม้อนึ่งกับหวดเฮาไว้พร้อมแล้ว ไม่ต้องให้เห็นถัง เออ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราก็เอาเห็ดมาล้างค่ะ เอามาล้างจากสองน้ำเพื่อให้ขี้ดินขี้ไคลตรงนี้มันออก ล้างจากสองน้ำด้วยค่ะ ให้มันสะอาด แล้วเราก็จะได้เอาไปนึ่ง ตอนนี้เห็ดเราก็ล้างแล้วเรียบร้อยเราก็สิเอามานึ่ง อันนี้ก็สิเราสินึ่งใส่หวด เนี่ยเพราะว่าเราเตรียมหวดไว้แล้วเรียบร้อยเราก็เอาลงไปนึ่ง นึ่งจนกว่าเห็ดเราสิสุก หลังจากนั้นเราก็สิเอานึ่งของเราเนี่ยออกมาให้มันพักสะเด็ดน้ำแล้วก็สิเอามาสับให้ละเอียดเพื่อปรุงรสชาติของแหนม เดี๋ยวถ่ายเห็ดสุกนะจ๊ะ อันนี้เราก็เอาเห็ดใส่หวดแล้วเรียบร้อยเราก็สิถ่าให้เห็ดสุก เดี๋ยวเราสิเอาฝาหม้อมาปิดค่ะ อันนี้เห็ดเราก็นึ่งสุกแล้วค่ะ นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ สุกแล้วเดี๋ยวเราก็สิเอามาสับ เราสิเอามาสับให้ละเอียด เราก็จะสับเห็ดให้ละเอียดเลยเนาะค่ะ ตอนนี้เราก็สับเห็ดให้ละเอียดค่ะ เห็ดที่เรานึ่งแล้วแล้วนี่นึ่งสุกแล้วเราก็เอามาสับ เดี๋ยวก็ขออนุญาตสับเห็ดให้เบิดหม้อก่อนนิดน้อยก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวเราก็สิได้มาปรุง
ก็ไปหาจานหาอะไรมาใส่กัน
นี่จะก็จะเป็นแหนมที่เฮามัดใส่ถุงแล้ว เฮาก็สิเอาไปไว้ 2-3 มื้อเนาะจ้ะ มันก็สิมีความเปรี้ยวความส้ม เฮาก็สิสังเกตเบิ่งน้ำมันก็สิเริ่มเป็นสีขาวๆ นั่นก็คือมันเริ่มส้มละ แหนมเฮาก็มัดใส่ถุงแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ บัดทีนี้ก็สิเอาใส่ภาชนะแบบนี้ล่ะ ไว้ประมาณ 2 มื้อถึง 3 มื้อนี่ก็จะเปรี้ยวแล้ว แล้วเฮาก็เอามากินกันได้เลย